ตำบักหุ่งแจ่วขมจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่งแล้วแล้วสิสิตะมึงเนี่ยนี่หมูหมาประเทศนี่ไหนจะสิเล็กตะเล็กโอ้ยจะมันเป็นคัก <laughs> มึงเบิ่งเบิ่งพุ่น <laughs> สิตะเบิ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้องกินเอียกินตำบักหุ่งอิ่มแล้วเบิ่งมีมีอันหมามานอนมาเก็บ <coughs> พาผู้บ่าวมาตกปลาพ่อแม่พี่น้อง อิ่มแล้วนอนเกียกอีเลียอีลาดอยู่ พุ่น พุ่นมานะ <laughs> มาได้กินปลาร้าพุ่น <laughs> เฮาเงิดหลาย พุ่น ของเพิ่นแน่พุ่น <laughs> เพิ่นกินอิหยังติดฟันเพิ่นบุพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมานอนเลย พุ่นน่ะ พอคำเรีย คำเรีย สร้างมีหมู่เป็นหมาจ้ะมื้อนี้ พาอาทิตย์กับหมู่เพิ่นมาตกปลาจ้ะ อาทิตย์ตกได้แล้วตัวหนึ่งอันนั้นเพื่อนชายแค้นเลยนะจ้ะ พุ่น อันนี้หมาเจ้าของบ่อปลา พุ่น เพิ่นได้กินได้เนื้อ ได้กินกับข้าวเฮาเพิ่นมา ย่างพุ่นเปลี่ยนอยู่พุ่นพุ่น คักหลาย พุ่น มาพักผ่อนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ขอโทษอภัยขอโทษขออภัยนอนเกยตื้นถ่ายคลิป <laughs> ไปไสล่ะ <laughs> ฮ้อนฮ้อนจ้ะ